เมื่อวานนี้เราได้ชมการแข่งขันสุดเข้มข้นระหว่างแชมป์ปีใหม่ปะทะกับโกรปภ.คุณพ่อยอดนักสู้แต่ปีใหม่ก็ไม่หวั่นเอาชนะมาได้ครองตำแหน่งแชมป์ได้เป็นสมัยที่ 29 และเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุนสะสมไปแล้วมูลค่ากว่า 550,000 บาท วันนี้แชมป์ต้องมาเจอกับหมอลำหนุ่มยอดกตัญญูที่ขอมาสู้ใช้หนี้คืนให้แม่
อยากเอาเงินเนี่ยไปซื้อทองให้แม่
ซื้อแทนแม่ครับ
ซื้อแทนแม่
ครับผม
ตั้งแต่สมัยยังเด็กพ่อมีทองประมาณ2 บาทนี่นะครับก็ขายทองมาเลี้ยงผมจน โตครับทุกวันนี้
คือเจ้าเท่านั้นที่คอยผลักดันให้สู้
เนื้อเสียงดีมากเลยค่ะ
เป็นคนยืนบนเวทีจับไมค์แล้วมีเสน่ห์
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้ บ่
มีปัญหาเรื่องกรุ๊ปนิดหน่อย
บางท่อนบางช่วงเท่านั้นที่มีเรื่องของแบบมันไม่ตรงจังหวะ
ท่อนแรกผ่าน ท่อนที่สองมีปัญหา